น้องชายเพิ่นเนี่ยได้มาแล้วพี่น้องมานี่ฮะซอยกันปั๊บปึกปักปึกปังอันนี้ฮะเมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่กับบ่าวกับไพ่กับบ่าวบอสไปซอยแล้วไว้แล้วบัดนี้บัดนี้คือสิฮู้จักว่าอ้ายเพิ่นมาอยู่นี่ก็เพิ่นมีเวลาเพิ่นสิลงมาดินมาอ้ายเพิ่นเรื่อยอยู่ดอก
เอามาแต้มเขา
ตามข่าวละยูหินยูมาบาด
เอาไม่ใส่ไม่เปลี่ยนเอาไม่ใส่นี่
อืมนี่ละสองไอ้น้องชานคิงสองพี่น้องชานคิงบ่ว่าวะ
แม่น
เนี่ยลงมาอีกแล้ว
ไม่ใส่ตัวนี้เฮ้ยไม่ใส่ก็ได้เนาะ
ได้ปูไหม
เออเฮาลาดลงบ่ได้ใช้จากทางหนา
ฮะ
บ่ได้ใช้จากทาง
ไม่ใส่ไม่ใส่ตัวนี้ว่านี่
บ่ใช่ยากได้มัน
ใส่รถก็ได้ในบ่องอัน
มันละ
อันตีนมา
วาวอัน มีเบิกนะ
น้ำมันอยากไหลออกได้ป่ะบ่ได้เอาบ่ได้
เฮาก็เฮ็ดบ่แล้วปานใด
ใส่รถใส่รถใส่รถ
เอาเบื้องนี้ทางนี้ลง
เอาหาใส่
เอาเอาเบื้องทางเทิงเออ
มันจังหึง
ถึงเพียง แปลงเอาขุดเอา มาพอบอสเสียบชื่อนะ
จังซี่
ข้างหลังเจ้านะ
ฮะ
นี่แจกตรงนี้ชูนี่เอาหนึ่งนี่เอาบาทนี่ใส่หมู
สบายแล้วไปเอามันหุ่งมาตำกินรถที่นี่นะ
แม่นกะบ่บ่วัด
น้องมานี่เนาะแถวนี้เนาะ
เอ้าโทรศัพท์ไปเป็นหยังบอกดีชายบังเด้อว้าแต่บ้านไอ้เทิดนี่
น้องชายแท้ๆมา
น้องชายแท้ๆมาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
มาและได้
ครับมาช่วยไอ้เทิดบ่
นี่
อันนี้
สบายดีครับท่านประธาน
อ่ะสบายดีสบายดี
เราทำอยุ
อ่าที่เถิดน้องชายแท้ๆก็ยังมาช่วยไอ้เทิดเนาะ
แม่
น้องชายแท้ๆเลยเห็นช่วยกันเนาะวะนี่ลูกเถอะ
เอาแหละ
ส่วนมีกี่ตัว
อ้าวใช่แท้นี่เพื่ออยู่
เขาว่าเอาหินมาก่อนนะจะใช่
เออ
มันจะยุ่งสบาย
ชวนนะชวนน้องไอ้เทิดน้องไอ้เทิดเอาน้องไอ้เทิด
เอาออกไว้ก่อนให้มันได้นั่นก่อนถึงเอามาไทยได้หินก่อน
ยันนลิเนาะ
น้องชายเธอได้
อ่า
เมื่อรู้ข่าวว่าอ้ายเฮ็ดเวียกแล้วมาแล้วบ่เดี๋ยวนี้บ่ต้องบ่บ่บัด
มาโลดได้
ธรรมดาแล้วว่าช่วยกันน้าน้องกัน มีหยังกัน
รถไฟมานะ
ปรึกษาหารือกันช่วยกัน
ว้าวแอนสเตอร์
หมอแอนสตูดิโอเพิ่นมาเรียกเรียบร้อยก่อนได้เพิ่นได้ตัวใหม่นะได้
แม่นดอก
เพิ่นได้เสียใหม่นะเพิ่นว่าว่านี่นะ
โอ้
เป็นมอเตอร์ไซค์หน่อยเด้
ว้าคนมาจากทางไหนนะพี่น้อง
เราแอนมา
ว้าโธ่นี่
มาจากอเมริกา
ดีใจ
มาแต่อเมริกา
ด้วยกัน
โอ้สิบปีรับชาติปีรับเห็นองค์มายามมั่งแล้วนี่ฮะ นี่ไปเป้ยนี่ฮะบ่ได้เห็นแต่เฮิงเลยอ้าวบ่ได้เห็นแต่เฮิงมานี่เป็นจังไดนี่ฮะสบายดีบ่เอ็น
อยากเห็นข่อยบ่ สบายดี
อ้าวโธ่
ข่อยอยากมาเห็นเจ้าไปแล้วข่อยจะมา
บ่ได้เห็นแต่เฮิงหนวดลายก็เก่าบัดนี้
เจ้าเจ้าเก่าบ่
พี่น้องเอ้ยเป็นจังไดฝนตกบ่
คนแฮงได้
ทางบ้านทางมาไหน
โอ้ยคนจนบ่เห็นหุ่งมานี่
อืม
ทางเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
นี่นะว่าสิเทอันนี้นี่
อืม
เทบอลดังพื้นดังไฟให้อันบ้านบ่าวเทิดนี่ฮะ
อ่าๆข่อยบ่เคยเข้ามาหาเพิ่นจักเทื่อเข้ามาเมื่อก่อน
อืม
คนเป็นแบบใดหน้าตาไอ้เทิดนะมาเบิ่งมาก่อน
มาเบิ่งก่อนบ่เคยเห็นที่คือ
บ่เคยจักเทื่อ
บอกแอน
เอาเลย
ฮะ
เจ้าได้เครื่องไปภาคไฟเช้านี่แกเต็มรถนะ
ประธานสิ่ง
ประธานชิง
เออ
ประธานชิง
ถามก่อนเด้อ
ป๊าดโต
เพิ่นมาถามอยู่พี่เนาะ
ได้ถงไม้อีกปะเนี่ย
มามามา
โอ้คิวคิวทีเดี๋ยวทวดอยู่นี่ครับโอ้พี่น้อง ได้ถงไม้ได้เสือไม้คือว่า
ข่อยง้อข่อยบ่ได้กินลาบงัวเลยเนี่ย
เออ
เอาไปโทรว่านี่คือบ่มาจ้ะ
อ่าผู้ซื้อแบบบ่ได้ชวนเนาะผู้ชวนแบบบ่ได้ซื้อไว้กล้ามา
นั่น
ข่อยว่าสิจมลงเฟซอยู่ไดนี่ฮะ
จมชำมาจ้อย
เออ
เอาเลยเขาว่านี่สิจมชำมาจ้อยนี่ฮะ
เอามื้อใดก็เบิ่ง
ลามโง่ขมือเนาะ
เบิ่งหมู่มาได้เบิ่งกินแต่ลาบงัวแต่เฮาเราโอ้ย
ได้เสื้อใหม่แล้วเพิ่นได้กำลังใจพร้อมได้มาแปลงรถวานเนี่ย
ตายเลย
อืม
หนึ่งล้านเพิ่นว่าแล้วเพิ่นเลี้ยงเรียบร้อยทีมงานพร้อมว่านี่เพิ่นสิบ่เลี้ยง
มื้อนี้เพิ่นสิได้เอ็มร้อยขอยได้มื้อนี้นะ
หมู่หมู่หมู่เอาอ่าลาบงัวให้กินก็สิเลี้ยงอยู่
มื้อหน้ามื้อหน้าลาบงัวนะ
กับมือพร้อมลาบงัวพอแล้วเลี้ยงก็ได้
บุญออกไว้ฉาก่อนนะ
หนกชา
อืมเป็นสารนะพระท่านพอจบคลิปทำนี้เด้อ
จะพาจบนะ
จบไปได้
ให้บอกแอนทายก่อนไปจบคลิปเอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ได้
หลายนาทีพอ
นี่เราพี่น้องเลยเนาะเขาจะหน่อยเขาจะไปย่วงหน้าต่อไปเลยหรือให้น้องกับอ้ายเห็นแล้วเนาะกันนั้นเนาะเพราะว่าเขาสามัคคีกันให้เขาเชื่อมความสัมพันธ์
น้องลูกตานี่เดียวนะเป็นติ๊กต็อก
น้อง
นี่พี่น้องเอ้ย
งานหมูมีจักดีโอ้อยู่ดีมีแห้งเจ้าสบายดีเด้อ
นี่ล่ะพี่น้องเนาะก็คือนั่นเนาะ
พอน้องแผดมาแล้วพอลูกแผดเนาะบ่แม่นพอน้องแผดดูนี่บ่มีสัญญาณเสาอากาศบ่มีเพิ่นว่าออกไปนอกพุ่น
พอดีเทนี่ก็พอดีเพื่อนเขากวาดเขาไปพูดเลยคันตัวใดมันนั่นน่ะแบบว่าใด
ป้าตกไปเรียบสังขุดขุดขุด
แล้วโอ้ยตีนะสามสิบนาทีได้สามร้อยเลยนะน้องใบนะ
กระโถยได้อคันน่ะ
ดีเนาะ
เด้น้อง
ไปสามล้อแล้ว
น้องไอ้เทิดพี่น้องเอ้ยเนาะน้องไอ้เทิดเมื่อนี่ต้องแวะหาเบ้าสิ่งแล้วเมื่อนี่
ว่ามาแต่หาวัคซีนว่า
แม่น
บ่สิ่งได้ของหลายได้หมื้อนี้นะบ่แอนนอนนะ
เรียบร้อยเนาะ
อันนั้นคือถอนหายใจ อ่า มาแต่ไกล
ทำกับคนเมาเบียร์
สบายดีพี่น้อง
มาแต่ทางไหนบ่แพ้
ได้เป๊ปซี่ได้น้ำเย็นผมปั่นกันกินด้วยนี่
เอ๋จงไว้เจ้าอยู่ดินี่ฮะได้จงไว้เจ้าอยู่นะมาแท้นะมาแท้อยู่
ก็ กินเด้อ
ธรรมชาติแล้วหนึงนี่ย่านว่า เบิด
มันก็บ่เป็นหยัง
มื้อหน้าเอาไหม เห็นบ่อนว่าสบายเพิ่นไปขอมาหุ่ง
บ่เห็นนะ
ของหุ่งมาตำว่ะ
น้ำแข็ง
ก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่า
นี่นี่พี่น้อง
บ่ให้แบบนั้นนะ
น่าจะพอแล้วว่าจะหิน
ยัง
ถ้าเอาใส่น้อยเดียวได้หิน มันถึงเผ็ดกวาดง่าย
ผมว่า
รวดรวดเลย
ผมว่าว่ายังกินพี่เสียงดังแท้
บ่ฮู้นำเพิ่นไหนตัวน่ะบ่ฮู้นำเพิ่นไหน
เอ้ยเบาเปลี่ยน บอกว่าต้องจัดให้เบาเปลี่ยนแล้ว
นี่
สบายดีนะสวัสดีเพิ่น
พี่น้อง FC
อ๋อหลับงัวเนาะ
พุ่นพุ่นถามเพิ่นพุ่นถามเพิ่นพุ่น
คนพี่น้อง
ถามพ่อลูกแพทย์เลย
พอน้องแพทย์ก็กลับเข้ามาเมื่อกี้นี้พี่น้องเนาะคือไปลง
สวัสดีเด้อบ่าวแอนสวัสดี
มาจำได้กะเฮ็ดแต่หมูกินลาบงัวโลด
คลิปไปลงเน็ตนั่นแหละพี่น้องเนาะเน็ตบ่มี
ผู้ทั้งเบิ่งนั่นน้ำลายแตกนั่นมือ
ปานเพิ่นกินดิบได้
ตอนเพิ่นจะกินได้ มาพี่มาถามพี่ผู้รับเจ้าของลำงัวนี่
นี่นี่นี่มาเบิ่งก่อน
ปวดโพแท้ว่ะบ่สนหมู่สนคู่แท้
สาวใบไปซื้อน้ำแข็งได้บ่บอกกับไผ
แม่นแม่นน้ำแข็งเพิ่นนั่นนี่ฮะ
สาวใบอันนี้พี่น้องเลย
แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็ของเพิ่น
สาวใบซื้อน้ำเย็นมาฮู้จักได้ซื้อน้ำเย็นมาฝาก
อ่ะสบายดีเด้อ ตัดคลิป
ยังอันนี้น่ะ
ทีมงาน
ตัดคลิปก็
เบิดแล้วลาบงัวน่ะ
โง่มาถามมานี่มันก็ ยากเติบแล้ว
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
สบายดีบ่แอน มาถามรับงัวบ่
แม่นเห็นเจ้ากินลาบงัวของมือแท้
ต้องถามพ่อน้องแพทย์ได้ดูนี่
มือแต่ก็ซอยจุ
สบายดีสบายดีมื้อหน้าขอสิชวนเด้อเด้อ
แม่นกับไฟชื่อแล้วผู้นั้นชวนได้ข่อยเนี่ยข่อย
เพิ่นจึงมา
มักไปสั่นได้
วานนี่ข่อยโทรชวนเพิ่นเครียดข่อย
เนาะ
รอแอนนะ
แม่นบ่บ่แม่น
บ่มาแล้วพอแพทย์บ่ชวนเขาว่า
อ่าแม่นนั่นแหละ
แต่จริงชี้
โอ้
ผู้ชวนบัดบ่ซื้อผู้ซื้อบัด
งัวก็ค่อยนั้นบอกให้ได้ซื้อพอแพทย์นะคันค่อยบ่
บ่ชวนว่าซั่นเกรงใจ
คันค่อยบ่สิกินนะบ่ซื้อซ้ำได้อฮะ
อืม
น้องพอแพทย์ค่อยได้เป็นผู้สิกินเป็นซื้อเนาะกับทีมงาน
แม่น
มีลาเป็นเนาะ
นะ
มือน้าสั่น
ก็ขอเถิด
แต่มาขี้กัน
บ่เว้านำเลยพอแพทย์นะ
บ่ว่าน้ำไทยบ่ว่าน้ำไทย
เว้านำทำใดเพิ่นก็บ่เว้านำเดี๋ยวนี้นะ เพิ่นบ่ว่าน้ำไผ มันเป็นอะไรพอแพทย์เดี๋ยวนี้
จะว่าในไรวะของไผ
ฮะ
ฮะ
คอยบ่เข้าใจว่าบดแล้วว่าว่าจังไดนี่ฮะ
นั่นแหละถามดูว่าเว้าน้ำซะ
วันไหนวัดเลย
เพิ่นว่า
ใช้ก่อนตีเอามาตอก
เดี๋ยวไหนบ่วัด
เจ้าบ่ปากน้ำเพิ่น
มันจังบ่ล่ม
ง่วย
วัดหายแล้วพี่น้อง
ชะนั่นนะใช่นายเถิดนะ
กินน้ำก่อนเด้อกินน้ำสบายก่อนเด้อ
ชะอันดินนะตีนเจ้าละใช่
ไอ้คือเทงามแท้นี่
ดูไผ
เออใช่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 
สบายไปใช้บ่วัด
ถ้าเบิดเลยเถอะ
นิ่งนิ่งไว้มันจะล่มเถอะ
นะ เอาไปเอาบังหุ่งมาต่ำเลย
เออ
ครับพี่น้องเปิดผ้าขึ้นกำลังบึกบืนตอนในทีมงานก็มาหลายคนมาเนี่ยอันนี้ทั้งเบ้าแอนสเตอ
บ่แม่นบ่มาช่วยนะ
สวัสด
ริโอี เบ้าแพทย์ชาแนล
สบายดีพี่น้อง
เจ้าคือบ่ไปสัมภาษณ์เพิ่นแหน่
เป็นได้เสื้อไหมว่า
มาหาแต่เบาสิง
มาบ่สิงเนี่ยเป็นได้เรื่องราวบ่สิงเนี่ยนะ
ใช้เสื้อไหมเป็นหนุ่มอ่ะ
บ่สิงอยากลาบงัว
บ่สิอย่าอย่าลำงัว
หมูอยากลาบงัว
เอาแล้ว
ลาบแม่มือหน้า
บ่แม่นก็อยากคือกันแต่หมู่บ่ชวนบ่เลยบ่กล้ามา
บอกว่ามีงบลาแบ่บ่ไปจะอยากให้
โง่ได้ที่นี่ทั้งงบลาบแม่นักเชื่อทำไมแม่
พอเห็นอยู่ห้านลาแบะ
คุยลาบแม่แล้วว่า
เจโน่บ่ไว้
ครับ
แม่นสิรู้แล้ว
ว่ามาอื่นน้ำลายเอื้อกเอื้อกคอย
ต้นไม้
คาดไว้ตอนตะกี้ให้กินอยู่เพียงแค่เนาะ
อืมชื่อเป็นชุดมาชูเธอกิน
เพราะตอนตอนข้าวนั่นเด้
มาชูสบายกินเด้
กินอยู่ใส่ก็ตอนนะอยู่บ้านแม่จอนลาบแม่
ฉันยังบ่คักกว่าใดแล้วฮะมันมีบ่อนคักกว่าหันอีกเนาะ
บ่คัก
ยังมีบอลคักกว่าหันอีก
ให้เป็นผู้ง่วงน้ำนะ
เบาเปลี่ยน
บ่าวเปลี่ยนไป
บ่เปลี่ยนน้องชาย
ผู้บ่าวเปลี่ยนไป
บ่เทิดไปนำ น้องชายพี่น้องเลยเนาะ
อ๋อห้องน้ำก็งามอีหลีเนาะ
สบายดี
งามบ่
อ้าวเจ้า
มนต์ตำล่อมอยู่เป็นตาแพงนะ
เออ
ห้องน้ำ
ไปต้อง
ห้องน้ำบ่
ขมุนอมลอม
อ้อโอ้ เอาไปภาษาก็ทำภาษาขึ้นใหม่ไปแล้วน่ะ
คักไรห้องน้ำ เฮ้
เอ้ย
ยช่วงห้องน้ำช่ำผู้สาวขึ้นไหม
ซ้ำผู้สาวซ้ำน้อย
บ่แอนว่ะตอมหล่อมอยู่
เว้าไปทั่วทีบอย่าให้เมียพังเด้อบอกเห็นนะ
ย่านย่านเราให้มานอนน้ำห้องน้ำบ่
อ่าโธ่ของน้ำงามเว้า
น้องเลยขอเทิดมาดินไว้ละ
เออเพิ่นมาบ่นี่ฮะ
แม่น
เจ้าหน่อยเพิ่นก็นึ่งเลยเนาะ
มาไว้ก่อน
บ่มาดินบ่แม่นมาเขา
แม่น
อ้าว
จะน่ะก็หนึ่งแล้วบ่แม่น
ยังไงเนี่ย
โอ้ย
มีแต่ว่าให้หัวตลอดที่ห้าตลอดมาพ้อกันงัดใด
อย่าโว้
คอยว่าจะจมลง Facebook อยู่เลยก็เลย
เป็นไรคือตัดของผม
ไปสิจมเพชรคือบ่จ้อย
จม
ลูกจะบ่
นี่ว่า
จมลง Facebook
ฮะ
มันมันมันฮ้อนเด้
จมเรื่องไหนนางลูกอ่ะ
หมู่ว่าให้กินลาบงัวนำนี่แหละ
อ๋อ
แม่นมันฮ้อนมันฮ้อน
เอาถามลีว่านี่ก็ชวนเป็นหยังจังบ่มาเอ้า
มันฮ้อนแฮงได้คนแฝด
พอแพทย์บ่ชวนข่อย
ข่อยชวนนี่มันบ่มีราคาปานนั้นว่าคำเว้าของข่อยนะ
มันบ่มีราคา
คนบ่
ข่อยให้ได้นี่พอแพทย์
บ่เป็นเจ้าของซีนบ่
บ่แม่นเจ้าของชีนเขาก็บอกเลยข่อยว่า ผู้ซื้อบ่ชวนผู้ชวนบ่ซื้อมันจะแม่นแนวนะ
เออแสดงว่า
ขอโทษขออภัยเลยกับบริชวนอลีเมื่อวานนี่เนาะ
เอ อ แสดงว่าข่อยบ่มีสิทธิ์ชวนไผเลยว่าได้นะ
บ่มีบ่มี
นอกจากกูชื่อบ่
แม่น
อันนี้บ่แม่นว่าทีมงานทำบ่อยากซอยได้ เพื่อให้อ้ายน้องเขาซอยกันเนาะ
ยิงไม้หนังกล่องข่อยเอาตั้งไว้
โอ้ย น้ำตาจะคู่เลยข่อย
เออ
ในเมื่อชวนหมู่หมู่บ่เห็นค่าเด้
เออเจ้าหน่อยมาพอดว่าโอ้หมู
จ้ามันสิมื้อหน้าข่อยซื้อข่อยจังสิชวนแต่ข่อยบ่มีสิทธิ์ชวนไผ
เออ เราหยอกกันนี่พี่น้องเนาะเราหยอกกันนี่แล้ว
แต่ว่าน้อยใจบ่เอ็นบ่
น้อยใจแล้วน้อยใจ พอน้องแพทย์พร้อม
แล้วเดี๋ยวเราเรื่องได้บ่น้องแพท
ยบบ่ให้ข่อยชวนไผเพิ่นซื้อไผ
แม่นบ่บ่น้องแพท
อันนี้บ่เฮ้ย
แม่นบ่แม่นใส่ร้ายกันบ่หมวยข่อยชวนไผ
ยกบ่าวแอนคือเว้าแนวนั้นซะ
ข่อยนี่ไงชวนหมู่แล้วกินหลายคนมันจังแซ่บ
ให้ได้ข่อย
ไกลบ้านข่อยมายังบ่ชวนข่อยบอกว่าไผคือกัน
ในนั่นเด้นกระทังในห้องน้ำน่ะบ่ได้มีบ่กระทังเสียบตีน
คอยบีบแกใช่อยู่ ใช่อยู่เจ้า
กันพี่น้องเลย
ไปทั้งผู้คอยก็เลยเอ้าบ่กล้าชวนแล้ว
ข่อย
มีรถน้อย
อันพา
จะไปใช้ฉันนะ
ไปยามลานชามมือแล้วอยู่ห้องหมอ
ห่านเพิ่นไปทางหนึ่งข่อยสิชวนเป็นเนาะท่านมาทางเดียวประกันข่อยก็ชวนแล้วอันนี้เพิ่นลงไปใต้ข่อยไปขึ้นมาเหนือ
เป็นได้เชื่อไหมนี่นะ คือบ่นุ่งมาอ้างข่อยแน่ข่อยสะอ่อนเจ้าได้
ว้าวไผไปยืมหนุ่มว่าใส่ไปเปื้อนไปสิ
พยานเก่า
เสื้อมีละคงราคา
บ่นุ่งมาอ้างข่อยสิซื้อ
ราคาแพงไปได้น่ะว่าไปตื้อแท้
เว้า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาบ่แอนมาสัมภาษณ์ดูกัน
คันเว้าแล้วมันสิยาว
ว่าแต่เงา
มานี่
ผมมาใช้อีก
มายืนนั่งกันใดก็ได้
จังไดบ่ก็อยู่ล่มนี่
นั่งนั่งนั่ง นั่งบ่ล้มสิขอดึงออกมาเบิ่งหน่อย
อย่างนั้นน่ะ
เบิ่งโลโก้มันก่อน
ป๊ามีคิวกระเป๋าอีกแล้วบัดนี้ฮะ
แต่บุกเจ้านะคอยสิเบิ่ง
คิวทวด
สุดยอดสุดยอดไอ้เถิดเอาเฮมาไว้นี่บุรีนั่นน้องเอ้ย
งามอยู่บ่อยากได้อยู่บ่
อยู่จะถามแนวนั้นนะมันบ่แม่นแนวถามเด้อนะ
เออ นี่เนี่ยมันขาดเงินเดี๋ยวนี้ขาดแต่เงิน
ถามว่าอยากได้อยู่บ่เฮาวะเว้าลิ
บ่อยากได้กันได้แล
อ้าวก็บาง้ทีมี
ว มัน
ของเจ้า
ผู้หลัก
บ่มีโอ
เนาะ
ผู้ใหญ่มันชื่อให้เด
อ่ามัน
อ๋อตุ๊
้
มีโอกาสดอก
ได้
อย่าอย่า
ได้กระเป๋างามแต่มาเว้าอ้างหมู่บ่
โมแมน
ข่อยคือสำคัญผิดปกติแท้เนาะมื้อนี้เนาะมา
โมแมนว่าอ้าง ข่อย ข่อยยินดีนำเด้อบ่แม่นเด้อ
อ่า โดยโดยขอบใจละลาย
ข่อยดีใจนำนะเมื่อนี้ได้เสื้อใหม่ถุงใหม่เนาะทีมงานก็ดีใจนำคิดว่าได้จังมาเยี่ยมกันมาเนี่ย
ให้มันให้มันนั่นก่อนว่าบ่เถอะ
คิดว่าสิมีลาบงอกลาบงัวนี่แหละ
โอ้ตายคิดเห็นแต่ลาบงัวจังมาหากันเนี่ยนี่
งัว
ได้หมูซอยจุเนาะกิโลบอกว่าในกิโล
อุ้ย
คำใหญ่บ่
ทำหน่อยตุ้ยไทยตุ้ยไทย
อ้าเจ้า
เจ้าเบิ่งเห็นข่อยกินคำใหญ่บ่
คอยเบิ่งคลิปเจ้าทุกมื้อ
น้ำลายจนไหลเห็นบ่บ่อีกคำใหญ่
มีแต่เจ้าแล้วบ่เบิ่งคลิปไม่ค่อยนะ
เบิ่งคือกัน
เบิ่งกันเจ้าไปหาตู้สิง
ห่าน
อืม
ไปเห็นเจ้าไปหาตู้สิง
บ่เจ้าเห็นข่อยนั่งซื้อเจ้าบ่เบิ่งคลิปไม่ค่อยนะ
ข่อยเห็นหัวเจ้าได้เสือไหมผู้
อ่าโอ้บ่เห็นข่อยโพสต์ลงในเฟซบ
ไปยังไงนะ
บ่แล้วขอยป้าโต
่
ทั้งนั้นเด้เขาบกั้นมันบ่ปากกระตาดกั้นเลยบ่
มา คือบ่เห็นนุ่งเสือไหมมาว่ะ ยามมันเก่าบ่เสือไหมยังบ่ลงมานะ
เอามาข่อยสิหนึ่งให้นี่
หนึ่งแล้วยังหนึ่งเลย
อืม
ปรับหน้าดินเรียบร้อย
หิวเข่าวได้หะเนาะ
เอาเลยมันไหนด้วยนะ
ยังบ่ทันในคัก
ข่อยเบิ่งคลิปชูเจ้ามื้อวานนี่
ให้มันในคักก่อน
เห็นคลิปชูเจ้า
กินลาบงัว
กินลาบงัวบ่
บ่ พลาดไปแล้วตอนนั้น
อ่านั่นได้กินวานนี่เนาะ
วานนี่นะ
แม่น
เป็นคลิปใด
แม่นจะบ่วานนี่
กินลาบงัวใช่ไหม
ก็วานนี่แหละกินลาบงัว
กินลาบงัวใช่ไหมชิบเพื่อได้แต่ก่อน
เห็นลายอยู่หมุมเฮือน
วัยรุ่นลาบงัวเนาะ
ทีมงานลาบงัว
บอบอสบอลิซอยจุอีกแล้วเห็นคอมเมนต์เอฟซี
ตั้งบ่ได้เบิ่งเห็นคอมเมนต์ FC บอกชื่อบ่เดี๋ยวนี้
บ่แล้วก็ตั้งเห็นหมู่กินแล้วก็เข้าไปอ่านเขาหมอกคอมเมนต์ไปนี่แล้ว
คือน้ำลายเอื้อกๆบ่เจ้า
คืนไล่เอื้อกเราอยู่คุยเฮือน
เอือกเทือกเนาะ
เจ้าโทรไปหานะเขาอยู่ในเฮือนในวันเนี่ยขอไป
วานนี่ นั่นแหละข่อยโทรชวนเพิ่นบ่มาข่อยก็
บ่ได้มานำกันเนาะ
อยากให้อยู่วานในหมู่ปฏิเสธ
มื้ออื่นนี่บอกว่าแพทย์ชื่ออีกได้อมื้อนี่หิวเลยนี่เนาะ
โทรเพิ่นหมู่ปฏิเสธซ้ำบ่ว่าพ่อแพทย์บ่เป็นผู้ชวนเขาพ่อแพทย์ข่อยบ่มี
ไปบ่เป็นคนชวน
สิทธิ์อำนาจในพูดซีนนั่นเลยเดี๋ยวนี้
ข่อยบ่ได้ชวนเพิ่นอหลีเมื่อวานนี่นะ
ทั้งที่เจ้าเป็นผู้ซอย
ฮะ
ทั้งที่เจ้าเป็นผู้ซอยเนาะ
แม่น
นี่แต่ข่อยเป็นผู้ซอยนี่ซื่อ
กินน้ำกันผู้ใดที่มีสิทธิ์อำนาจ
บ้านนี้นะจะเข้าซอยไปให้เลยเด้อ เนาะมาแล้วลาบรถ
เขาว่าสิมาตั้งอันโทรห้องน้ำให้เมื่อวาน
เออเห็นเทียงกันวะ
แม่น
แล้วมันแล้วแล้วเนาะ
อืมให้ตั้งให้ไปสรุปเลย
สร้างเพิ่น
แป้งเด้อแต่ก่อยว่าหยอกกันนะสิ
ว่าหยอกกันซื่อ
อันคอยตั้งคอยเอาทางใหญ่มันกวบลงเทิงนะคอยกวบลงเทิงอะไรคอยเอาแรงๆมันน่ะขึ้นเทิงบัดนี้
เอ อเจ้าสิ ให้มันทางดากบ่
บ่เวลานั่งมันจะเวลาซุบลงพอดีเลยเฮือนเขาก็เห็นมาซั่นใด
โอ้สลาดอีหลี
สุดยอดปั๊บปากซิด
ยอมแล้วจ้ะยอมบ่แอนแล้ว
เอามาม่าอีกได้ไหมนี่
ยอมเลย
มันยังบ่ทันได้เลยนี่
ให้มันในนิดนึง
เราบ่อยากให้มันล่มนะเอาเข้ามาทางในเนาะ
โอ้ไปสัมภาษณ์น้องเพื่อนแล้วอานะ
เบิ่งเบิ่งคอยแจ้เบิ่งว่ามันจางมันเค็ม
เบิ่งก้อนไผ่กับอัพคลิปนี้เป็นสิไปสัมภาษณ์น้องเพื่อน
ว่ามันในบ่หรือบ่ทันในบ่ในแล้วบ่
ยังยัง
ยังบ่ทันในครับ
ยังบ่ทันได้
เอาเอาน้ำตื้มอีกจ้ะ
มันกำไพ่บ่แย่งแย่งหมูเฮ็ดเวียกมันนี่เนาะ
บ่เพราะว่า
เจ้าย่านเฮ็ดบ่ได้
มันแล้วอะไรดิ มีแต่บาบอสเพิ่นเป็นหัวหน้าช่างมื้อนี้ให้บาบอสเพิ่น
หมดแล้วช่างเปลี่ยนก็มีเนาะ
กำกับ
อ่าก็
ให้ช่างเปลี่ยนแล้ววันนี้
มีสร้างเปลี่ยนมาเฮ็ดอยู่หั่นน่ะฮะ
เรียกว่าขนาดพูดชิน
บ่ข่อยได้อยู่
คันซอยคันซอยจู้นั่น
จังมือโฮมเงินกันชื่อโตแบ่มากครัวเป็นได
ไป ออกกันคนละอันแสนสองแสนก็พอละ
บ่ข่อยยัง หมูกินหลายเทื่อแหละเขาว่ามาห้องนั้นก็หมูนี่สิออกซอยอยู่
หมูยามใดซอยจุซอยจุบ่
มาละเขาขูดคนเนาะ
ข่อยสิคอยแจ้วไป
โตเลย แทบกว่างัวอีกอ่ะแม่มันโตละล้านพุ่นนะแม่
สิไปได้
ได้แม่ธรรมดาโตบ่ง่ายบ่ได้ล้านปลาย
มีธรรมดามีบ่ธรรมดาอีกบ่
ล้านห้าล้านห้าก็ได้โตใหญ่แล้วนะโอ้
แม่น
เสียงบ่ได้เด้ของเพลงว่าว่าว่ามาทางน่ะ
สบายร้องเพลงเลยเราแปลมันหุ่ง
อืม
นั่นเด้แล้วว่าและแล้วก็ถึงวัน
สาราคนมอง
วันที่เธอต้องไป
ก็บอกขึ้นแล้วสูงข่อยเคยเห็นมันล่มแล้วทีหนึ่ง
หลาบแล้วบ่
หลาบแล้ว
อยู่บ้านบ่าวสวนบ่
ผมจะว่าบาส่วน
ล่มสองเทื่อยังบ่หลาบเนาะล่มบาทที่สามรถเน่
แต่ป๊อก
หลาบคักบาดนี้ฮะ
มันจะสิ้นประจ่ายใช่ไหม
หมอความยิบ
อืม
ให้อภัยกูเดี๋ยวนี้
ถ้าเอา
ถ้าก็เฮ่เด้